ไปส่งอาเมนด้า ใช่ไหมบอกปกติดูแล้วหนึ่ง <laughs> อาเมนด้าอารมณ์ดี นะ เท่าไหร่ สองบอกบี้ยัง บอกแล้ว คือตอนนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะไปส่งอาเมนด้าเธอ เอ้ยพี่นัทเฮ้ยพี่นัทชอบแกล้งเธอดูสิ เฮ้ยมาลูเดมลูกูjalanแบบนี้ Lagiส่งอาเมนด้าlagi hantar dek nah. Yalah dah, dek Wah. กูแต่งตัวสวยมากเนี่ยงไปเลยก่อนเดี๋ยวtengokกล้องเด็กว่าtengok muka dek Wah lu เขินกล้องงงมากเดี๋ยวจะไปส่งอาเมนด้า
Boleh tu.
โอ้นางโง่เด็กว่าโพเลจู
Ngak api.
อ่ะพี่โป้ เดี๋ยวจะไปส่งอาเมนด้ากลับปานาเระเพราะว่าต้องกลับไปเรียนเด็กก่อนละนะ เออต้องไปเรียนวันนี้เป็นวันอะไรวะวันนี้วันจันทร์ก็ไม่ไป ไอ้วันนี้วันอะไรวะนะ วันนี้วันจันทร์ก็บอกบอกครูว่าเด็กป่วยนะ เด็กว่าแม่ครูเนี่ยไปก็ได้ ไม่ให้ละ
ใจ
ไม่ใจไม่เข้าใจ <laughs> แล้วพี่จะบอกว่าตอนนี้คือบรรยากาศดีเวอร์เป็น อ่าเวลาบ่ายสองนะเธอแล้วแบบ ก็ได้ไปเที่ยวบรรณาเระเธอใช่ไหมเด็กว่า ดูบรรยากาศนะเธอ อืมไปส่งอาเมนด้าใช่ไหมบอกปกติดูแล้วหนึ่ง <laughs> อาเมนด้าอารมณ์ดีอาเมนด้าอารมณ์แบบต้องโค้งอ่ะ
Bukit Bonka Pengging, Hingga bukan depan, ladang sawit pagi mandau tidaknya, jangan sangat kudanya.
นี่ล่าสุดเด็กว่าตรงเซเว่นอ่ะ ว้าวต่อสวิตเกะนะโอ้ <laughs> เจ๊ gigi banget banget banget. Hei, semua tuk ketar mu oh. Semua tuk ketar. Gimana Seven? Seven dek. Itu yang tak buka dek nak buka diri nah. Lagi. Besar ke. Assalamualaikum teh.
Adik wa duk yak salah demo no. Ha tu Assalamualaikum tek bangat. Demo demo tak boleh berah lah. Lagi bangat lagi. Ya. <laughs> Kau ni sedap ni turut turut ke ni ni ni. Ha, tengok air dah. Tengok gapo dek wa? Yuk mana? อะไรนี่โอ้สาหร่ายมาฮะเอาเท่าไหร่นะเท่าไหร่สองบอกบี้ยังบอกแล้ว
Bina nak air ni. Letak di air tu.
อ่าตาเคลิไม่เอาหนู
Tumpang nak.
ดีว่าลิปเด็กยังตัวkalau kalau ยืนยืนโง่พี่นะอาเมนด้าหลับและฉันก็ต้องประคอง
Letak di tepi lalu.
โอ้จะสับแกยาจะยาสับ Cak dua lu dah dah. Dia cak lu ha. นี่ทุกคนบรรยากาศดีมากทางเข้าบ้านอเมนดานี่อเมนดานี่ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยเธอดูสิปานาเระนะฮะอ่าอันนี้จะเป็นข้างหลังบ้านของอเมนดานะฮะใกล้จะถึงแล้วทุกคนนี่น่าอยู่อ่ะเธอบรรยากาศดีมากมาหน่อยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าว่าเดี๋ยวว่าเราไปดีกันเนาะเดี๋ยวเราไปดีกันนะ
อืม
เธอสวยมากเดี๋ยวว่าตัดทางไงนี่ตัดทางไงเห็นไหมเด้อนี่หมอแหละเดี๋ยวว่าว่าเฮ้เดี๋ยวว่าบุญวิก็มีตากี้
อ่าเดี๋ยวว่าเก่งมากอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวว่าเก่งมากก็มีตอบแต่ <laughs> ตอนนี้หยุดที่มัสยิดทุกคนเพราะว่าปวดฉี่มากเธอ
Lucu ya tak dapat ni.
ครับป่ะ
Bilmo.
เย็นเนาะ
Kakak tadi pakai mak begitu.
<laughs> หยุดตอนนี้หยุดเออหลับเฮ้ยสารนี่เดี๋ยวว่าท้าเดี๋ยวว่าหลับแล้วก็รองเท้าเดี๋ยวว่าตก
Ha, tak. Dia khabar tak?
เดี๋ยวครับป่ะ
Tak.
อืมอาจจะtengok buku klik dah saat ni no. ไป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 อืมเฮ้ Kena siu lama nak gira nak gira. Pada nak gigi mah he. Dia nak duit tak merah ya di mana ni. <laughs> Dia nak duit tak merah dah.
Dia lagi lah.
Lagi dah.
Hmm,
อ๋ออาศัยเดอกี่ก็เนาะ
Dia kelas ni.
รักบีเวอร์